ชายคนหนึ่งกลับบ้านเพื่อทำบุญให้พ่อแต่สิ่งที่เขาเห็นทำให้เขาเข่าทรุดทันที ทำไมภรรยาและลูกสาวของเขาถึงอาศัยอยู่ในคอกวัว ใครคือคนที่ยึดบ้านของเขาไป และความลับอะไรที่ถูกปิดบังมาตลอดหลายปี เรื่องราวนี้ไม่ใช่แค่ความเศร้า แต่มันจะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล แดดร้อนแรงแผดเผาถนนลูกรังที่ทอดยาวเข้าหมู่บ้านเก่า เสียงจักจั่นเร่งจังหวะราวกับเตือนบางอย่างที่ยังไม่เกิดขึ้น ชายหนุ่มในชุดเชิ้ตสีซีดเดินลากกระเป๋าเข้ามาอย่างเหนื่อยล้า บ้านไม้สองชั้นที่เคยอบอุ่นในความทรงจำกลับเงียบสงัด หน้าต่างปิดสนิทไร้เงาใครแม้แต่เสียงหมาเห่า เขาเดินช้าๆไปยังบ้านหลังถัดไปถามหาภรรยาและลูกสาว อยู่คอกวัวท้ายสวนหน้าชาวบ้านคนหนึ่งตอบเสียงเบา หัวใจเขาเต้นแรงขึ้นโดยไม่รู้เหตุผล เท้ารีบเร่งก้าวลงทางดินที่เต็มไปด้วยหญ้ารก กลิ่นมูลวัวลอยมาตามลมก่อนที่เขาจะเห็นหลังคาสังกะสีเก่า ฮ่าฮ่า เสียงเด็กหัวเราะเบาๆดังลอดออกมา เขาเดินเข้าไปใกล้ดวงตาสอดส่องภายในคอกไม้ผุ ฮ่าฮ่า ภรรยาของเขานั่งพับเพียบบนเสื่อขาดขาดข้างถังน้ำ ลูกสาวตัวน้อยเล่นกับตุ๊กตาที่ทำจากผ้าขี้ริ้ว ทั้งคู่หันมามองเขาด้วยรอยยิ้มดีใจแต่แววตาซ่อนความเศร้า ชายหนุ่มหยุดนิ่งเหมือนเวลาหยุดหมุน หัวใจบีบรัดจนแทบหายใจไม่ออก เข่าทรุดลงบนพื้นดินเปียกชื้น ภาพตรงหน้าทำให้เขาอยากจะหลับตาแต่ทำไม่ได้ แสงแดดลอดผ่านรูหลังคาส่องลงบนใบหน้าภรรยา แววตาเธอเต็มไปด้วยความเหน็ดเหนื่อยและยอมจำนน ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่เขาพูดเบาๆแทบไม่เป็นเสียง ภรรยาเงียบไปชั่วขณะแล้วหันมามองลูก เราไม่มีที่ไปบ้านถูกยึดไปนานแล้ว เสียงวัวร้องดังขึ้นราวกับตอกย้ำความจริง กลิ่นเหม็นของมูลวัวผสมกับกลิ่นเหงื่อไหลเข้าจมูก เขากำมือแน่นพยายามกลั้นน้ำตา ลูกสาวเดินเข้ามาหาเขากอดเขาไว้แน่น พ่อจ๋าหนูคิดถึง มือเล็กๆสัมผัสได้ถึงความเย็นจากเหงื่อและน้ำตา เขามองรอบๆคอกวัวอีกครั้ง เห็นตะปูโผล่จากไม้ที่เริ่มผุ เห็นชามข้าววางไว้ข้างถังน้ำที่มีแต่เศษฝุ่นลอย ทุกอย่างดูไม่ต่างจากคอกสัตว์ แต่ที่นี่คือที่อยู่ของครอบครัวเขา คือบ้านของคนที่เขารักมากที่สุด หัวใจของเขาเหมือนถูกบีบจนแทบแหลกละเอียด เขาหยัดตัวขึ้นมาช้าๆหายใจลึก เสียงลมหายใจหนักหน่วงราวกับพายุที่กำลังก่อตัวในอก เขามองหน้าภรรยาอีกครั้ง ผิวเธอดูคล้ำขึ้นกว่าที่จำได้ เส้นผมที่เคยเงางามบัดนี้แห้งเสียและถูกรวบไว้ลวกๆด้วยหนังยางเส้นเดียว เธอยิ้มบางๆแต่แววตาไม่สามารถหลอกเขาได้ มันคือแววตาของคนที่ผ่านความเจ็บปวดมานาน ของคนที่เคยหวังแล้วหมดหวัง หนูป่วยไปหลายครั้งไม่มีเงินไปหาหมอ เสียงภรรยาเบาราวกระซิบ เธอก้มลงลูบผมลูกสาวเบา ฮ่าฮ่า เขาเดินไปนั่งข้างเธอ มือสั่นเมื่อเอื้อมแตะแขนของเธอ ผิวเธอเย็นแต่มือเขาร้อนเผา ความรู้สึกผิดถาโถมเข้ามาเหมือนคลื่นทะเลซัดกระหน่ำ เขาทิ้งพวกเธอไว้ที่นี่ เขาอยู่ในเมืองใหญ่มีอาหารมีแอร์มีเตียงนุ่มนอน แต่ครอบครัวเขากลับต้องใช้ชีวิตกลางคอกวัว นอนข้างมูลสัตว์ กินข้าวกับน้ำฝน เขาเงยหน้ามองเพดานสังกะสีที่เต็มไปด้วยรูรั่ว หยาดน้ำฝนที่ตกค้างยังเกาะอยู่ตามขอบไม้ สายลมที่พัดผ่านเอากลิ่นเหม็นมูลสัตว์โชยเข้ามาอีกครั้ง เขาไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น ใครคือคนที่ยึดบ้าน เพราะอะไรถึงไม่มีใครบอกเขา ฉันเขียนจดหมายไปหลายฉบับไม่มีคำตอบกลับมาเลย เธอพูดโดยไม่หันมามองเขา น้ำเสียงของเธอนิ่งเกินกว่าจะโกรธ เขารู้ทันทีว่าเธอไม่ได้หวังอะไรจากเขาอีกแล้ว แม้แต่คำอธิบาย แม้แต่การกลับมาของเขา ลูกสาวนั่งตักเขาแล้ววางศีรษะลงบนอก พ่อจะอยู่กับเรานานไหม คำถามนั้นทิ่มแทงลึกถึงกระดูก เขาอ้าปากจะตอบแต่ไม่มีเสียงออกมา ทุกอย่างในหัวกลายเป็นเสียงก้องว่างเปล่า เขาทำได้แค่กอดลูกแน่นขึ้นราวกับจะปกป้องเธอจากทุกสิ่ง เขานั่งนิ่งอยู่ตรงนั้น ปล่อยให้เวลาเดินไปช้าๆท่ามกลางกลิ่นมูลวัวและความเงียบ ความจริงที่เขาไม่เคยคิดว่าจะต้องเผชิญหน้ามาก่อนกำลังโอบล้อมเขาไว้ทุกด้าน เขาหันไปมองเสื่อผืนเก่า ถังน้ำที่มีเพียงครึ่งใบ เสื้อผ้าที่ตากอยู่บนเชือกขาด ฮ่าฮ่าในห้วงความทรงจำของเขาภรรยาเคยยืนยิ้มอยู่หน้าบ้านไม้หลังเดิม ลูกสาวเคยวิ่งเล่นในสวนเล็กๆข้างบ้าน เสียงหัวเราะของเธอเคยดังไปทั่วรั้วไม้ แต่ตอนนี้ทุกอย่างพังพินาศ เหลือเพียงคอกวัวที่กลายเป็นที่พักพิง และความเงียบที่ดังยิ่งกว่าเสียงร้องไห้ เขาหลับตาแน่น น้ำตาไหลเงียบ ฮ่าฮ่า หยดลงบนหัวลูกสาวที่ยังหลับตาแนบอกเขาอย่างไร้เดียงสา ขณะนั้นเองเสียงฝีเท้าดังขึ้นจากทางด้านหลัง ชายหนุ่มลืมตาหันกลับไป แสงแดดส่องแวบผ่านร่างเงาของใครบางคนที่ยืนอยู่ตรงขอบรั้วไม้เก่า ฮ่าฮ่า เงานั้นนิ่งไม่ขยับ ดวงตาของเขาจับจ้องไปที่เงานั้นพร้อมกับหัวใจที่เต้นแรงขึ้นอีกครั้ง เงาร่างนั้นยืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ใบไม้ไหวเบาๆตามแรงลม ชายหนุ่มหรี่ตาเพ่งมองพยายามจะมองให้ชัด ชายแก่คนหนึ่งในเสื้อเชิ้ตขาดขาดหมวกฟางใบเก่าปรากฏตัวขึ้น เขาถือไม้เท้าพยุงกายขณะเดินเข้ามาใกล้ แววตาแก่เฒ่าเต็มไปด้วยความสงสัยและระแวดระวัง กลับมาแล้วหรือ ชายชราถามเสียงเรียบ ชายหนุ่มไม่ตอบเขายกมือไหว้ช้า ฮ่าฮ่า ครับผมเพิ่งกลับมา ชายแก่พยักหน้าเล็กน้อย แต่สายตายังจับจ้องไปที่ลูกสาวตัวน้อยในอ้อมแขนเขา รู้ไหมว่าเมียกับลูกอยู่ที่นี่มานานแค่ไหน เสียงของเขาหนักแน่น เต็มไปด้วยคำถามที่ไม่ต้องการคำตอบ ชายหนุ่มได้แต่ก้มหน้าหัวใจหนักอึ้ง ตั้งแต่ถูกไล่ออกจากบ้านเธอกับลูกไม่มีที่ไป ไม่มีเงินไม่มีงานไม่มีแม้แต่คนให้พึ่งพิง เสียงของชายชราสั่นเล็กน้อยแต่ชัดเจน ฉันให้คอกวัวนี่เป็นที่อยู่ชั่วคราว แต่ชั่วคราวกลับกลายเป็นถาวร เพราะไม่มีใครกลับมา ชายหนุ่มกลืนน้ำลายเหนียวหนืดลงคอ ความอับอายแล่นไปทั่วร่างเหมือนกระแสไฟ เขารู้สึกเหมือนตัวเองเป็นคนแปลกหน้าในชีวิตครอบครัว เขาไม่เคยรู้เลยว่าในวันที่เขาเลือกจะเดินออกไป คือวันที่เขาทิ้งความเป็นพ่อและสามีไว้เบื้องหลัง โดยไม่มีคำลาไม่มีคำสัญญา ผมจะพาพวกเธอกลับไป เขาพูดออกมาเบาๆแทบไม่ได้ยินเสียงตัวเอง ชายชราเงียบไปครู่หนึ่งแล้วถอนหายใจ กลับไปแล้วจะกลับไปแบบไหน กลับไปเพื่อให้เธอไปอยู่ห้องแคบๆในเมือง กลับไปเพื่อทำงานจนไม่มีเวลามองหน้าลูก คำพูดนั้นแทงใจเหมือนมีด ชายหนุ่มหลับตาลงสูดลมหายใจลึก เขารู้ว่าชายชราพูดถูกทุกคำ เขาเคยเชื่อว่าการจากไปคือการไปหาชีวิตที่ดีขึ้น แต่ในความเป็นจริงมันคือการหนี หนีจากความลำบากหนีจากความรับผิดชอบ เสียงลูกสาวในอ้อมแขนเริ่มสะอื้น พ่อหนูหนาว เขากอดเธอแน่นขึ้นทันที ชายชราหันหลังกลับเดินช้าๆกลับไปทางเดิม ไม้เท้ากระทบพื้นเป็นจังหวะ เสียงฝีเท้านั้นห่างออกไปเรื่อย ฮ่าฮ่าเขาหันกลับมามองภรรยา เธอยังคงนั่งอยู่ที่เดิมไม่พูดอะไร เพียงมองดูเขาด้วยสายตาเหนื่อยล้า แววตานั้นไม่แสดงความโกรธ แต่เต็มไปด้วยความไม่คาดหวังอีกต่อไป และนั่นเจ็บยิ่งกว่าการถูกต่อว่า ขอโทษเขาเอ่ยออกมาในที่สุด เสียงเบาหวิวเหมือนสายลมพัดผ่าน คำขอโทษที่มาสายเกินไป ภรรยายิ้มเล็กน้อย รอยยิ้มที่ไม่ใช่รอยยิ้มของการให้อภัย แต่เป็นรอยยิ้มของคนที่ยอมรับโชคชะตา เธอลุกขึ้นยืนเดินเข้าไปในมุมหนึ่งของคอก หยิบขวดน้ำเก่าๆมาเทใส่ขันเหล็ก แล้วยื่นมันมาให้เขา กินน้ำก่อนเถอะ ที่นี่ไม่มีอะไรมาก คำพูดนั้นเรียบง่ายแต่สะท้อนความจริงลึกสุดใจ เขารับขันน้ำมามองมันด้วยดวงตาแดงก่ำ น้ำในขันขุ่นเล็กน้อยแต่เย็นจัด เมื่อเขายกดื่มมันเย็นเฉียบราวกับเตือนให้ตื่นจากฝันร้าย ขณะนั้นเองเสียงฝนเริ่มตกลงมาเบา ฮ่าฮ่า หยดแรกตกกระทบบนหลังคาสังกะสี เกิดเสียงดังป่อแปะต่อเนื่องไม่หยุด ลูกสาวสะดุ้งเล็กน้อยกอดเขาแน่นขึ้น เขาเงยหน้ามองฟ้า เมฆดำเคลื่อนตัวช้าๆปิดบังแสงสุดท้ายของวัน เขานั่งกอดลูกมองภรรยา ฟังเสียงฝนที่ตกลงมากระหน่ำแรงขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า และรู้ว่าต่อให้เขากลับมาแล้ว แต่เขาจะไม่มีวันลืมภาพของคอกวัวหลังนี้ สถานที่ที่ภรรยาและลูกของเขา ต้องใช้ชีวิตอย่างไร้ศักดิ์ศรีเพราะความผิดของเขาเอง เสียงฝนกระหน่ำลงบนหลังคาสังกะสีจนดังลั่น หยดน้ำเริ่มไหลรั่วลงมาตามรูโหว่กระเด็นใส่เสื่อผืนเก่าที่พวกเขานั่งอยู่ ชายหนุ่มลุกขึ้นยืนอย่างช้า ฮ่าฮ่ามองไปรอบคอกวัวที่กำลังเปียกชื้นอย่างรวดเร็ว สายฝนซัดแรงขึ้นทุกวินาทีจนกลิ่นดินผสมมูลสัตว์ลอยอบอวลไปทั่ว เขารีบคว้าผ้าห่มขาดๆที่วางพาดอยู่บนเชือก คลุมให้ลูกสาวที่เริ่มตัวสั่น ภรรยากำลังเก็บของเล็กๆน้อยๆใส่กล่องกระดาษเก่า ที่นอนเปียกหมดแล้ว เธอพูดเบาๆขณะใช้ฝ่ามือเช็ดพื้นไม้ที่เริ่มลื่น แต่ไม่ใช่เพื่อทำให้มันสะอาด แค่เพื่อให้ลูกสาวไม่ลื่นล้ม ชายหนุ่มเดินไปช่วย หยิบกระป๋องนมเก่าเสื้อผ้าหมักหมมและกล่องยา สิ่งของทั้งหมดสามารถยัดใส่กล่องใบเดียวได้อย่างง่ายดาย นั่นคือทั้งหมดของชีวิตพวกเธอในคอกวัวหลังนี้ ไม่มีผ้าห่มอีกแล้วเหรอ เขาถามอย่างรู้สึกผิด เมื่อเห็นว่ามีเพียงผืนเดียว ภรรยาเงียบก่อนจะส่ายหัวเบา ฮ่าฮ่าฝนตกหนักขึ้นอีกครั้ง น้ำเริ่มไหลบ่าตามทางลาดของสวน บางส่วนเริ่มซึมเข้ามาใต้คอก ลูกสาวนั่งตัวงออยู่บนผ้าห่มหันไปมองฟ้าด้วยความกลัว สายตาเธอสั่นไหวเหมือนจะร้องไห้แต่เธอไม่ร้อง เพราะเธอชินกับการต้องอดทน คืนนี้ไปนอนที่อื่นกันเถอะเขาพูดทันที ภรรยาเงยหน้าขึ้นช้า ฮ่าฮ่าจะไปไหน เขาเงียบไปครู่หนึ่งมองออกไปนอกคอก สายฝนยังคงถล่มไม่หยุด ท้องฟ้ามืดสนิทราวกับไร้แสงดาว ที่ไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ตรงนี้ คำพูดนั้นเต็มไปด้วยความตั้งใจ ไม่ใช่เพียงเพื่อให้พวกเธอพ้นจากฝนในคืนนี้ แต่เพื่อให้หลุดพ้นจากความทรมานนี้เสียที ภรรยามองเขานาน แววตาเธอเปลี่ยนไปเล็กน้อย เหมือนมีประกายเล็กๆของความหวังผุดขึ้นมา แต่เธอก็ยังไม่ลุก เพียงแค่เกื้อมมือไปแต่มือเขาเบา ฮ่าฮ่า นิ้วของเธอเย็นชืดแต่เต็มไปด้วยความเข้มแข็ง ฉันไม่ต้องการบ้านหลังใหญ่ เธอพูดเสียงเบา ไม่ต้องการรถไม่ต้องการเงินทอง ฉันแค่ต้องการสามีที่ไม่ทิ้งฉันไปอีก คำพูดนั้นทำให้หัวใจเขากระตุกอย่างรุนแรง เขากำมือเธอแน่นกว่าเดิมราวกับจะไม่มีวันปล่อยอีกครั้ง ฉันสัญญาเขากระซิบ ฉันจะไม่หายไปอีก ขณะที่สายฝนยังคงกระหน่ำ พวกเขานั่งอยู่กลางคอกวัวที่มืดและเปียก ไม่มีแสงไม่มีเครื่องอำนวยความสะดวก มีเพียงมือของกันและกันที่ยังจับไว้แน่น เวลาผ่านไปช้า ฮ่าฮ่าแต่ในความเงียบงันของค่ำคืน ชายหนุ่มเริ่มวางแผนในใจ เขานึกถึงบ้านหลังเก่าที่ตอนนี้มีเพียงเถาวัลย์ปกคลุม นึกถึงที่ดินผืนเล็กๆที่พ่อเคยทิ้งไว้ก่อนเสียชีวิต นึกถึงการเริ่มต้นใหม่ แม้มันจะยากเย็นแต่เขาจะไม่หนีอีก ลูกสาวเงยหน้าขึ้นมองเขา เธอยิ้มเล็กๆแม้ริมฝีปากจะสั่นด้วยความหนาว พรุ่งนี้เราจะมีบ้านใหม่ไหมคะพ่อ เขาไม่ตอบในทันที เพียงแค่มองดวงตาเธอแล้วพยักหน้า ในแววตาของเขาไม่มีความลังเลอีกต่อไป มีเพียงความแน่วแน่และคำสัญญาที่จะกลายเป็นจริง ไม่ใช่เพราะเขาเก่งหรือมีเงิน แต่เพราะเขารู้แล้วว่าครอบครัวคือบ้านที่แท้จริง ฝนยังคงตก แต่หัวใจของชายหนุ่มอบอุ่นขึ้นทีละน้อย ท่ามกลางความมืดกลางคอกวัวเก่า เขารู้ว่าเช้าวันพรุ่งนี้จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เสียงฝนเริ่มเบาลงในยามดึก เพียงละอองบางๆพัดมากระทบหลังคาสังกะสี บรรยากาศรอบตัวเงียบสงัดเหลือเพียงเสียงลมหายใจของพวกเขา ภรรยานั่งพิงเสาไม้ผูมือหนึ่งกอดลูกอีกมือวางบนตักอย่างอ่อนแรง ดวงตาเธอเริ่มปิดลงช้าๆหลังจากผ่านวันอันเหน็ดเหนื่อยมาหลายปี แม้จะไม่ใช่คืนที่ปลอดภัยหรืออบอุ่นแต่เพียงแค่มีเขาอยู่ตรงนี้ เธอก็หลับได้ ชายหนุ่มยังคงนั่งนิ่ง แสงจากฟ้าแลบส่องลอดผ่านรูหลังคาเผยให้เห็นใบหน้าเขาที่เปียกน้ำฝนและน้ำตา เขาไม่กล้าขยับไม่อยากปลุกเธอ และไม่อยากปล่อยช่วงเวลานี้ไป เขานั่งจ้องมองลูกสาวที่ซุกตัวอยู่บนตักภรรยา ใบหน้าเล็กๆซบลงบนอกมารดาอย่างเหนื่อยล้า เธอไม่ได้มีของเล่นหรูไม่มีที่นอนนุ่มไม่มีแม้แต่หลังคาที่กันฝนได้ดี แต่เธอก็ยังยิ้มยังพูดกับเขาด้วยความเชื่อใจ เด็กน้อยคนนี้ยังไม่รู้จักโลกดีพอ ยังไม่รู้ว่าสิ่งที่เธอเผชิญอยู่ไม่ใช่เรื่องปกติของเด็กทั่วไป เขามองไปที่กองขยะเล็กๆมุมคอก ขวดพลาสติกเก่าถุงพลาสติกที่ใช้แล้วหลายครั้ง เศษเสื้อผ้าเก่าถูกพับไว้เหมือนเป็นผ้าเช็ดตัว ความจริงเหมือนตะปูที่ตอกเข้ากลางใจ นี่คือชีวิตของครอบครัวเขา นี่คือผลลัพธ์ของการเลือกเดินออกไปเพื่อหาอนาคตที่ดีกว่า แต่เขากลับทิ้งปัจจุบันที่มีค่าที่สุดไว้ข้างหลัง ทุกนาทีที่ภรรยาเขาลำบาก ทุกวันคืนที่ลูกสาวเขาต้องกินข้าวกับเกลือ ไม่มีใครโทษเขา ไม่มีใครด่าทอ และนั่นแหละคือสิ่งที่เจ็บที่สุด เขาเอนหลังพิงกับผนังคอก หลับตาลงเพื่อไล่ความคิดวุ่นวาย เสียงจักจั่นร้องระงมอีกครั้งเมื่อฝนซา ในความเงียบสงัดนั้นภาพของพ่อเขาผุดขึ้นมาในหัว พ่อที่จากไปโดยไม่พูดคำลา พ่อที่แม้ไม่ได้ร่ำรวยแต่ไม่เคยทิ้งครอบครัว พ่อที่เป็นแรงบันดาลใจให้เขาก่อนที่เขาจะลืมมันไป ภาพรอยยิ้มพ่อภาพทุ่งนาภาพแสงแดดส่องบนเรือนไม้ มันกลับมาเหมือนหนังเก่าๆที่ฉายซ้ำ เขานึกถึงงานทำบุญให้พ่อ เหตุผลเดียวที่เขากลับมาวันนี้ แต่มันกลายเป็นการเปิดประตูไปสู่ความจริงที่เจ็บปวดที่สุดในชีวิต เขาสูดลมหายใจลึก ฝนหยุดแล้ว อากาศเย็นลงจนขนลุก แต่ภายในใจเขากลับคุกรุ่นด้วยแรงบางอย่าง แรงที่เขาไม่เคยรู้สึกมาหลายปี แรงของคำว่าหัวหน้าครอบครัวที่แท้จริง ฟ้าสางทีละนิดแสงจางๆเริ่มส่องมาจากขอบฟ้า เสียงไก่ขันดังขึ้นไกลๆจากท้ายหมู่บ้าน ใบไม้เปียกฝนสะท้อนแสงยามเช้า ชายหนุ่มขยับตัวอย่างระมัดระวัง ไม่อยากปลุกภรรยาและลูก เขาหยิบเสื้อเก่าของตัวเองคลุมเพิ่มให้อีกชั้น จากนั้นเขาเดินออกจากคอกวัว ลมหายใจพ่นออกเป็นไอเย็นเล็กน้อย เขาเดินไปตามทางเดินดินเปื้อนโคลน เขาไม่ได้ไปไหนไกล เพียงเดินไปที่เรือนไม้เก่าหลังบ้านพ่อ ที่ดินผืนนี้ยังอยู่ แม้จะรกร้างไม่มีใครแตะต้อง หญ้าขึ้นสูงพอจะซ่อนงู หลังคาไม้มีบางจุดที่ทะลุ แต่เขาเห็นมันแตกต่างจากเมื่อคืน เขาเห็นบ้าน ไม่ใช่เพราะมันมีสภาพดี แต่เพราะเขาไม่หนีอีกแล้ว เขาเดินกลับไปที่คอกวัว เปิดประตูไม้เบา ฮ่าฮ่าภรรยาและลูกสาวยังคงหลับสนิท เขานั่งลงข้างเธออีกครั้ง ก้มลงจูบหน้าผากลูกเบา ฮ่าฮ่ากระซิบใกล้หูเธอว่า พรุ่งนี้เราจะเริ่มสร้างใหม่ที่ตรงนั้น เสียงเช้านั้นเงียบสงบ ไร้สายฝนแต่เต็มไปด้วยคำสัญญา ที่เขาจะไม่มีวันหักหลังอีกเป็นครั้งที่สอง แสงเช้าเริ่มกระจายเต็มท้องฟ้า อากาศหลังฝนตกอบอวลด้วยกลิ่นดินและใบไม้ เสียงนกเริ่มร้องจอกแจ๊กอยู่ตามกิ่งไม้ มันเป็นเช้าที่แตกต่างจากวันก่อนๆสำหรับเขา ชายหนุ่มนั่งอยู่ข้างภรรยาและลูกสาว มองดูพวกเธอหลับสนิทด้วยใบหน้าอ่อนล้าแต่สงบ เขาเกื้อมือไปแตะผมลูกเบา ฮ่าฮ่าสัมผัสนั้นทำให้หัวใจเขาสั่นไหว ในอดีตเขาเคยคิดว่าความเป็นพ่อคือการหาเงิน คิดว่าความสำเร็จคือการมีบ้านหลังโตในเมือง มีรถขับมีงานดีๆ มีเสื้อผ้าหรู ฮ่าฮ่าแต่ภาพเด็กหญิงตัวน้อยที่นอนกอดแม่อยู่บนเสื่อเก่าในคอกวัว กลับเปลี่ยนความคิดนั้นไปอย่างสิ้นเชิง ความเป็นพ่อไม่ใช่สิ่งที่เขาเคยเข้าใจเลย เขาเคยคิดว่าเวลาเหล่านั้นจะคอยได้ แต่ตอนนี้เขารู้แล้วเวลามันไม่เคยคอยใคร และเขาเสียมันไปมากพอแล้ว เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นจากทางด้านนอก ภรรยาเริ่มขยับตัวลืมตาขึ้นช้า ฮ่าฮ่าเธอหันมามองเขาใบหน้ายังงุนงงจากการตื่นนอน เขายิ้มให้เธอ ยิ้มที่เต็มไปด้วยความหมาย ยิ้มที่ไม่เคยเกิดขึ้นมานานหลายปี ตื่นแล้วเหรอ เธอถามเบา ฮ่าฮ่าอือเขาตอบพลางลูบหัวลูก ฉันมีเรื่องอยากคุยด้วย ภรรยาลุกขึ้นนั่งเอนหลังพิงเสาไม้ เธอฟังเขาอย่างตั้งใจ ไม่พูดไม่ขัดไม่แทรกคำใด เขาเล่าทุกอย่าง ตั้งแต่วันที่เขาเดินออกจากบ้าน ความรู้สึกผิดที่ฝังลึก ความหลงผิดที่คิดว่าชีวิตในเมืองคือคำตอบของทุกอย่าง เขาเล่าถึงคืนที่ผ่านมาทั้งหมด ถึงเสียงฝนเสียงหัวใจตัวเอง ถึงภาพลูกที่ซุกตัวในผ้าห่มเก่า ฮ่าฮ่าถึงเงียบเหงาที่กัดกินเขา ฉันอยากเริ่มใหม่ กับเธอกับลูก ที่นี่บนที่ดินของพ่อที่บ้านเก่าหลังนั้น ฉันจะซ่อมมันด้วยมือฉันเอง ภรรยาไม่พูดอะไร เพียงมองเขานิ่ง ฮ่าฮ่าน้ำตาเริ่มคลอเบ้าแต่เธอกลั้นไว้ ฉันไม่ต้องการอะไรมากเธอพูดเบา ฮ่าฮ่าแค่บ้านที่กันฝนได้แค่เตียงที่ไม่เปียก แค่พ่อของลูกอยู่ตรงนี้ไม่หายไปไหนอีก เขากุมมือเธอแน่น ราวกับจะสื่อว่าเขาอยู่แล้วและจะอยู่เสมอ ไม่มีคำสัญญาอันหรูหรา มีเพียงความจริงใจที่สั่งสมจากความเสียใจ เมื่อแสงแดดเริ่มสาดเข้ามาผ่านรอยแยกของไม้เก่า เขาลุกขึ้นยืนหันมามองลูกที่ยังหลับ ห่มผ้าให้เธอแล้วเดินออกไปนอกคอกอีกครั้ง มือของเขาหยาบกระด้างไม่เคยถือเครื่องมือช่าง แต่วันนี้เขาหยิบค้อนเก่าๆที่พ่อเคยใช้ จับมันแน่นในมือรู้สึกถึงน้ำหนักที่แท้จริงของมัน เขาเริ่มเดินไปยังบ้านไม้เก่าอีกครั้ง หญ้าสูงแค่เข่าเสียงแมลงบินว่อน แต่เขาไม่หยุดไม่ลังเล เขาก้าวเข้าไปใต้ถุนบ้าน มือปัดฝุ่นที่เกาะตามบันได หัวใจเขาเต้นแรงไม่ใช่เพราะความเหนื่อย แต่เพราะเขารู้ว่านี่คือจุดเริ่มต้นใหม่ แสงแดดส่องลงมาบนแผ่นไม้ที่เปราะบาง เขาก้มลงเคาะพื้นสำรวจว่าอะไรยังพอใช้ได้ ไม่มีใครคอยไม่มีเสียงปรบมือ มีแต่เสียงค้อนกระทบตะปูเสียงลมหายใจ เขาเริ่มรื้อแผ่นไม้ที่ผุ กวาดเศษใบไม้ที่สะสมมาหลายปี ขยับโครงหลังคาชะล้างคราบตะไคร่น้ำ มือเขาเริ่มเจ็บจากตะปูที่แทงเข้าเนื้อ แต่เขาไม่หยุด เหงื่อไหลท่วมหลัง หัวใจเขากลับเบาขึ้นทุกทีที่ได้ทำ เพราะทุกแผ่นไม้ที่ตอกลงไป คือแผ่นรองรับชีวิตของครอบครัวที่เขารัก เสียงตะปูเสียงไม้เสียงลมหายใจ หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียว ในบ้านเก่าที่เคยถูกลืมกำลังมีชีวิตใหม่อีกครั้งด้วยมือของชายที่เคยหลงทาง และครอบครัวของเขากำลังรออยู่ตรงนั้น ท่ามกลางแดดเช้าและกลิ่นฝนที่เพิ่งจางหายไป บ้านกำลังกลับมาเป็นบ้านอีกครั้ง แสงแดดยามสายเริ่มร้อนขึ้น แต่ชายหนุ่มยังคงก้มหน้าก้มตาทำงานไม่หยุด ฝุ่นไม้เกาะตามแขนเสื้อผ้าเปรอะโคลนแต่เขาไม่สนใจ ในหัวมีเพียงภาพของลูกที่หลับตาอยู่ใต้ผ้าห่มขาดกับภรรยาที่นั่งพิงเสาไม้เก่าอย่างเงียบงัน เสียงค้อนกระทบตะปูดังเป็นจังหวะ เสียงไม้ถูกเลื่อยอย่างหยาบๆด้วยใบเลื่อนเก่าที่เริ่มขึ้นสนิม แต่ทุกครั้งที่แผ่นไม้ลงล็อกกับโครงบ้าน หัวใจเขาก็เต้นแรงขึ้นรู้สึกเหมือนได้วางอิฐให้กับชีวิตของตัวเองทีละก้อน เขาหยุดพักเพียงครู่ยกแขนปาดเหงื่อ มองไปรอบบ้านเก่าที่เริ่มมีรูปร่างขึ้นมาทีละส่วน หน้าต่างบางบานยังเอียงเบี้ยวสีลอก แต่เมื่อเปิดออกแสงแดดก็ส่องเข้ามาเต็มห้อง เขาหลับตาชั่วขณะสูดลมหายใจเข้าลึก กลิ่นไม้เก่ากลิ่นฝุ่นและกลิ่นดินหลังฝนผสมกันอย่างลงตัว มันไม่ใช่กลิ่นหอมของเมืองไม่ใช่กลิ่นน้ำหอมบนเสื้อผ้า แต่มันคือกลิ่นของการกลับบ้านจริง ฮ่าฮ่า เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นจากด้านหลัง เขาหันไปเห็นภรรยาเดินมาพร้อมลูกสาว ลูกถือถุงผ้าเล็กๆแนบอกส่วนภรรยาถือขันน้ำ เธอยื่นขันน้ำให้เขาน้ำในนั้นเย็นชื่นใจจนเขาแทบกลั้นน้ำตาไม่ไหว พักหน่อยสิเธอพูดเสียงเบา ทำมาตั้งแต่เช้าแล้ว เขารับขันน้ำมาดื่มอย่างกระหาย มือภรรยาวางลงบนไหล่เขาเบา ฮ่าฮ่า ไม่พูดอะไรต่อ เพียงแค่สัมผัสนั้นก็เหมือนย้ำว่าเธอเชื่อใจเขาอีกครั้ง ลูกสาวเดินเข้ามาหา เธอมองไปรอบบ้านเก่าอย่างสนใจ ดวงตาเล็กๆมองไม้ที่เพิ่งถูกตอกเรียง เธอยิ้มกว้างแล้วพูดเสียงใสว่า พ่อหนูอยากมีห้องนอนสีชมพู เขาหัวเราะเบาๆเป็นเสียงหัวเราะที่เขาไม่ได้ปล่อยออกมานาน ได้สิลูก พ่อจะทำให้ห้องของหนูเป็นสีชมพูที่สวยที่สุด คำพูดนั้นอาจฟังดูง่าย แต่สำหรับเขามันคือคำสัญญาที่จะสร้างอนาคต ไม่ใช่แค่บ้านไม้ที่กันฝนได้ แต่คือที่ที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มความอบอุ่นและความมั่นคง ภรรยามองลูกด้วยรอยยิ้มแล้วหันกลับมาทางเขา เธอนั่งลงข้างเขาเอาผ้าชุบน้ำเช็ดแผลที่มือ รอยเลือดแห้งๆจากตะปูยังติดอยู่บนนิ้ว ทำคนเดียวไม่ไหวนะเธอพูดพร้อมยิ้มจาง ฮ่าฮ่า ฉันกับลูกจะช่วย เขาหัวเราะอีกครั้ง ติงเหรอ แล้วใครจะเป็นคนคุมงานละ ลูกสาวชูมือขึ้นสูง หนูง่าย หนูจะเป็นหัวหน้าช่าง เสียงหัวเราะของพวกเขาดังขึ้นกลางสวนที่เงียบสงบ ลมพัดใบไม้ไหวเบา ฮ่าฮ่า ดอกหญ้าริมทางเริ่มเอนเอนรับแสงแดด ภรรยาเริ่มเก็บกวาดรอบบ้าน ลูกสาวเก็บกิ่งไม้เล็กๆมาวางเรียงหน้าบ้าน แม้เธอจะยังเด็กเกินกว่าจะช่วยจริงจัง แต่ความตั้งใจของเธอเปล่งประกาย ทั้งสามคนช่วยกันทำ ไม่มีเครื่องมือทันสมัยไม่มีเงินจ้างช่าง มีเพียงสองมือกับหัวใจที่กลับมารวมกัน บ้านเริ่มเป็นบ้าน คอกวัวกลายเป็นอดีต ความมืดในใจเขาค่อยๆถูกไล่ด้วยแสงที่มากขึ้นทุกวัน เมื่อแดดเริ่มตก เงาไม้ทอดยาวคลุมพื้นดิน พวกเขานั่งล้อมกันใต้ชายคาเก่าที่เพิ่งปะใหม่ กินข้าวที่หุงจากเตาถ่านง่าย ฮ่าฮ่า ไม่มีโต๊ะไม่มีเก้าอี้ แค่นั่งล้อมกันบนพื้นดินแห้ง ฮ่าฮ่า แต่ในความเรียบง่ายนั้น มีความสุขล้นทะลักจนไม่สามารถหาจากที่ไหนในเมืองใหญ่ได้เลย เมื่อดาวเริ่มสว่างบนฟ้า เสียงจักจั่นก็เริ่มร้องอีกครั้ง ลูกสาวหลับคาอกภรรยา ลมหายใจเธอเบาสม่ำเสมอน่าฟังเหมือนเสียงเพลงกล่อม ชายหนุ่มมองหน้าภรรยา มือเขากุมมือเธอไว้แน่น ไม่มีคำพูดใดอีก เพราะทุกอย่างที่อยากบอกอยู่ในสายตาคู่นั้นหมดแล้ว คืนนี้พวกเขาจะกลับไปค้างที่คอกวัวอีกคืน แต่นั่นจะเป็นคืนสุดท้าย เพราะพรุ่งนี้ พวกเขาจะกลับมาบ้าน บ้านที่สร้างด้วยไม้เก่า แต่มีหัวใจดวงใหม่หล่อหลอมอยู่ทุกชิ้นส่วนของมัน คืนสุดท้ายนั้นเงียบสงบ ท้องฟ้าโปร่งดาวระยิบระยับราวกับรู้ว่าอะไรบางอย่างกำลังจะเปลี่ยนแปลง ลมเย็นพัดแผ่วผ่านใบหญ้า คอกวัวที่เคยเปียกชื้นกลับดูไม่อึดอัดเท่าเดิมอีกต่อไป ชายหนุ่มนั่งพิงเสาไม้เก่ามองดูภรรยาและลูกสาวที่หลับข้างกัน เขาห่มผ้าให้ลูกสาวเบาๆจัดมุมเสื่อไม่ให้โดนลม เสียงหายใจของพวกเธอสม่ำเสมอ ชวนให้รู้สึกอบอุ่นแม้อยู่ท่ามกลางความแร้นแค้น ในใจของเขาไม่มีความกลัวอีก ไม่มีความสับสนไม่มีความรู้สึกว่าตนเองไร้ค่า มีเพียงความตั้งใจแน่วแน่ที่จะสร้างทุกอย่างขึ้นใหม่ด้วยสองมือ รุ่งเช้า ไก่ขันปลุกทั้งหมู่บ้าน แสงแรกของวันลอดผ่านช่องไม้เก่าเข้ามาในคอกวัว เขาตื่นก่อนใครลุกขึ้นมายืดตัวสูดอากาศเต็มปอด วันนี้เป็นวันที่เขารอคอย วันที่เขาจะพาครอบครัวเดินออกจากคอกวัว ไม่ใช่ด้วยความอับอาย แต่ด้วยความภาคภูมิใจ เขาจุดเตาถ่านเล็กๆหุงข้าวอย่างคล่องแคล่ว ต้มไข่ใส่เกลือหน่อย ฮ่าฮ่า อาหารเช้าง่ายๆ แต่มีกลิ่นหอมอบอวลไปทั่วคอก ลูกสาวตื่นก่อน เธอยิ้มกว้างทันทีที่ได้กลิ่นข้าวสุก พ่อจ๋า หอมจังเลย เขาหัวเราะหยิบช้อนให้เธอ ภรรยาเดินมาช้าๆผูกผมตัวเองด้วยยางเส้นเดิม ดวงตาเธอยังแดงจากการนอนน้อย แต่รอยยิ้มของเธอสดใสกว่าวันไหน ฮ่าฮ่า กินข้าวเสร็จแล้วเราจะย้ายกันนะ เขาพูด วันนี้บ้านของเราจะเริ่มเป็นของจริง หลังจากมื้อเช้า พวกเขาเริ่มเก็บของ ไม่ต้องใช้เวลาเยอะเพราะมีของไม่มาก เสื่อขาด เสื้อผ้าไม่กี่ชุด ตุ๊กตาผ้าขี้ริ้วที่ลูกสาวรักนักหนา และกล่องไม้เล็กๆที่เก็บรูปถ่ายเก่าๆของพ่อ ชายหนุ่มแบกของบนหลัง ลูกสาวเดินจูงมือแม่ พวกเขาออกจากคอกวัวพร้อมกันทั้งสามคน ระหว่างเดินผ่านชาวบ้าน บางคนมองบางคนยิ้มให้ มีเสียงพูดเบาๆดังมาจากหลังรั้ว ในที่สุดก็กลับมาแล้ว ผู้ชายคนนั้นกลับมาเป็นหัวหน้าครอบครัวจริงๆสักที เขาได้ยิน แต่ไม่ตอบ มีเพียงรอยยิ้มบางๆบนใบหน้า เมื่อพวกเขาเดินมาถึงบ้านเก่า เขาวางของลงหันกลับไปมองภรรยาและลูก พร้อมไหม ภรรยายิ้มพยักหน้า ลูกสาวกระโดดขึ้นบันไดไม้สองขั้นด้วยความตื่นเต้น พ่อ หนูขอห้องริมหน้าต่างนะ เสียงหัวเราะดังขึ้นท่ามกลางแสงแดดยามสาย ชายหนุ่มเปิดประตูไม้ที่เพิ่งซ่อมเมื่อวาน กลิ่นไม้กลิ่นฝุ่นและกลิ่นความหวังตลับอวน เขาหยิบผ้าขี้ริ้วเช็ดพื้น ภรรยานำผ้ามาปูเสื่อ ลูกสาวเริ่มเอาตุ๊กตาวางตรงมุมห้อง ไม่มีเครื่องใช้ไฟฟ้าไม่มีเฟอร์นิเจอร์หรูหรา แต่ทุกคนต่างลงมือทำด้วยรอยยิ้ม บ้านเริ่มมีชีวิต เขาออกไปนอกบ้านอีกครั้ง หยิบพลั่วที่วางพิงไว้ข้างต้นไม้ใหญ่ เริ่มขุดดินริมทางเดินไปยังแปลงเล็กๆข้างบ้าน เราจะปลูกผักกันตรงนี้เขาพูดกับลูก ผักบุ้งผักชีพริกมะเขืออะไรก็ได้ที่กินง่าย ลูกสาวยิ้ม ภรรยาเดินไปนั่งข้างเขา เธอไม่พูดอะไร เพียงมองหน้าดินที่เปียกหลังฝน ฝนเมื่อวานนั่นแหละเป็นของขวัญจากพ่อเธอ เธอกระซิบ เขาทำให้ดินชุ่มพร้อมจะเริ่มใหม่ ชายหนุ่มเงยหน้ามองฟ้า ไม่มีเมฆไม่มีฝน มีเพียงท้องฟ้าสีฟ้าใส เขายิ้มด้วยหัวใจที่เบาที่สุดในรอบหลายปี ในวันนั้นบ้านหลังเก่าได้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง ไม่ใช่เพราะไม้ที่แข็งแรง แต่เพราะครอบครัวกลับมาพร้อมหน้า ไม่ใช่เพราะเงินทองหรือสิ่งของมากมาย แต่เพราะหัวใจที่เคยแตกสลายถูกเยียวยาด้วยความรักและการให้อภัย และเขารู้ดีว่า ตราบใดที่เขายังยืนอยู่ตรงนี้ ไม่หายไปอีก ไม่หลงทางอีก บ้านก็จะไม่มีวันพังอีกเลย เมื่อวันค่อยๆ ลาลับ แสงสุดท้ายของตะวันอาบไล้บ้านไม้เก่าให้ดูอบอุ่นขึ้น เสียงจักจั่นยามเย็นเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง ลมเย็นพัดผ่านราวกับกระซิบอะไรบางอย่าง ภรรยาจุดตะเกียงวางไว้กลางห้อง แสงไฟสลัวสลัวทอออกจากกระจกเก่า ลูกสาวนั่งวาดรูปอยู่บนเสื่อหัวเราะคิกคักกับตุ๊กตาในมือ เธอวาดบ้านหลังหนึ่งมีพ่อแม่และตัวเธอเองยืนอยู่หน้าบ้าน ข้างๆมีต้นไม้เล็กๆกับท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดาว ชายหนุ่มนั่งพิงผนังไม้มองภาพนั้นอย่างเงียบ ฮ่าฮ่า หัวใจเขาอบอุ่นจนแทบล้น ไม่ใช่เพราะความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ แต่เพราะภาพเล็กๆตรงหน้ามันคือคำตอบของทุกอย่าง เขาหันไปมองหน้าภรรยา เธอหันกลับมาด้วยรอยยิ้มที่ไม่ต้องการคำอธิบายใด ฮ่าฮ่า รอยยิ้มที่บอกว่าเธอให้อภัย และเชื่อว่าเขาจะไม่ทิ้งอีก ขณะดึกลง ลูกสาวหลับคาอกแม่ตะเกียงยังคงส่องแสง ชายหนุ่มลุกขึ้นเบาๆปิดหน้าต่างไม้ป้องกันลม ก่อนเดินออกไปยืนที่ระเบียง เขาเงยหน้ามองฟ้า ดวงดาวมากมายแข่งกันเปล่งแสง ในใจเขาภาวนาเงียบๆถึงพ่อ ผมกลับมาแล้วครับ ขอบคุณที่ไม่ละทิ้งผมในวันที่ผมหลงทาง เขาหลับตาลมหายใจลึกและนิ่ง มือกำแน่นราวกับสาบานกับตัวเองอีกครั้ง ว่าเขาจะไม่พลาดอีก ว่าเขาจะเป็นพ่อที่ดีเป็นสามีที่มั่นคง และเป็นเจ้าของบ้านที่ไม่ใช่แค่เพิงพัก ในค่ำคืนนั้น ภายใต้ฟ้าที่เต็มไปด้วยดาว บ้านไม้เก่าหลังหนึ่ง ได้กลายเป็นบ้านอย่างแท้จริง และเรื่องราวของชายหนุ่มที่กลับบ้านเพื่อทำบุญให้พ่อ ก็ตกลง พร้อมกับการเริ่มต้นของชีวิตใหม่ ที่เรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความรักและความหวังที่ไม่มีวันจางหาย